สวัสดีแฟนๆ SportGuide นะครับ และนี่คือ SportGuide ก่อนเกมนะครับ คุณอยู่กับเกมเองครับ เรามา preview นะฮะ คู่ระหว่างคริสตัลพาเลซพบกับลิเวอร์พูลครับ โอ้โห ต้องบอกว่าประเด็นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องราวหลากหลายเกิดขึ้น แล้วก็ถือเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Manchester United ครับ ที่ต้องใช้คำว่า Ralf Rangnick Time <laughs> มี Ralf Rangnick Time ขึ้นมานะครับ เพราะว่าเอาชนะเวสต์แฮมได้ในช่วงนาทีที่ 90+3 ครับ ซึ่งถือว่าเป็นนาทีที่แบบแม่สุดยอดเลยนะฮะ มันเป็นการ comeback ที่สุดยอดมากๆเลย แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ครับก็มีประเด็นในเกมว่าไอ้ลูกยิงลูกนั้นเนี่ยมันล้ำหน้าหรือเปล่า ซึ่งสุดท้ายเนี่ยนะครับพอเราได้ดูภาพ VAR ชัดๆเนี่ยก็ไม่ได้ล้ำนะครับเพราะว่าเครสเวลเนี่ยยืนอยู่ในลายเดียวกับคาวานี่เลยนะครับก็ถือเป็น 3 คะแนนที่ทำให้ราฟ รังนิกเนี่ยสามารถพาแมนยูไนเต็ดขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 4 ได้นะครับแล้วก็แน่นอนภารกิจของเขาเนี่ยก็คือการที่เกาะกลุ่มนี้ไว้ติด top 4 ให้ได้นานที่สุดนั่นคือเป้าหมายของยูไนเต็ดนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่มันกระทบกับหงแดงครับชัดเจนที่สุดเลยคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันซึ่งเป็นสิ่งที่เราปรารถนามาอย่างยาวนานมากๆให้ซิตี้สะดุดนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยซิตี้สะดุดให้แล้วครับสิ่งที่จำเป็นที่สุดที่ต้องเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้คือลิเวอร์พูลต้องชนะให้ได้นั่นเองนะครับและหงแดงตอนนี้บุกไปเยือนคริสตัลพาเลซความพร้อมเป็นยังไงไปเลยกันครับมาดูเจ้าบ้านกันก่อนดีกว่านะครับคริสตัลพาเลซนะครับปาทริกเวราเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับก็ 2 เกมล่าสุดเนี่ยนะครับก็ไม่แพ้มาทั้ง 2 เกมเลยเพิ่งจะพาทีมเสมอไบรตันไป 1-1 ในเกมล่าสุดด้วยนะครับความพร้อมเกมนี้เนี่ยจอร์แดนอายิวน่าจะกลับมาหลังจากที่กาน่าตกรอบแต่ก็คงจะไม่ได้ส่งลงเลยนะครับเพราะว่าความฟิตอาจจะยังไม่พร้อมนะครับส่วนวิฟิตซาฮาแล้วก็เซกุกุยเต้เนี่ยครับยังอยู่กับ African Cup of Nations เจมส์ทอมกินก็ยังเจ็บครับแม็กอาเธอร์ก็เจ็บนะฮะซึ่งนั่นหมายความว่าตัวหลักๆอย่างวิฟริตซาฮาหรือว่าเซกุกุยเต้เนี่ยเขาก็จะไม่มีให้ใช้เหมือนกับที่เราไม่มีโมเมดซาลาซาดิโอมาเน่และนาบิเกตาเช่นเดียวกันนะครับส่วนคนอื่นๆนะฮะยังพร้อมที่จะลงเล่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นคอนเนอร์กาลาเกอร์วิลฮิวชอะไรพวกนี้นะครับก็ยังอยู่นะเอเซ่ก็ยังอยู่นะน่าจะเป็นตัวจี๊ดได้เลยล่ะสำหรับคริสตัลพาเลซครับส่วนลิเวอร์พูลนะครับเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดมาได้ในเกมล่าสุด 3-0 นะฮะแล้วก็ถัดมาเนี่ยก็ลงเล่นลีกคัพนะฮะแล้วก็เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศด้วยการเอาชนะอาร์เซนอลไป 2-0 เป็นการคว้าชัยชนะได้ 3 นัดในรอบ 5 เกมเลยนะครับพร้อมๆเกมนี้เนี่ยคล็อปต้องอาจจะต้องลุ้นหน่อยนะครับว่าออกเลชเชมเบอร์เลนจะฟิตหรือเปล่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่แกเจ็บข้อเท้าในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดมานะครับแต่ว่าคนที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นเตียโก้เอยนาธานียลฟิลิปดิโวริกี้ยังไม่พร้อมลงเล่นเหมือนเดิมนะก็เชื่อว่าโอริกี้คงไม่ได้เล่นแล้วนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวซาร่ามานี่ก็คงจะกลับมาแล้วกว่าโอริกี้จะหายและนี่เป็นเกมสุดท้ายก่อนที่พักเบรกฟีฟ่าเดย์ด้วยนะครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งเกมที่ลิเวอร์พูลต้องผ่านไปให้ได้ ก่อนที่ซาร่าและมาเน่จะกลับมาสู่ทีมในเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ตามนะครับมีคนบอกว่าเฮ้ยพี่เกมแล้วฮาวิเอเลียสจะได้ลงไหมนะครับเอเลียสลงมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วแม้ว่าจะหายเจ็บแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่ายังต้องเรียกความฟิตอีกพักใหญ่ๆเลยครับผมเชื่อว่าสุดท้ายอาจจะไปพร้อมจริงๆนู่นเลยครับช่วงกุมภาพันธ์นู่นเลยนะครับการจัดทัพเนี่ยก็มีปรับแน่นอนจากเกม คาราบาวคัพนะฮะแน่นอนว่าอลิสันเบเกอร์จะต้องลงเล่นเป็นตัวจริงเนื่องจากว่ากลางสัปดาห์เนี่ยได้พักคิวินกิลเฮอร์ลงไปเล่นนะครับทีนี้ตัวผู้เล่นนะฮะ 4-3-3 มาระบบนี้อยู่แล้วเทรนต์แบ็คขวาครับแอนดรูโรเบร์ตสันแบ็คซ้ายนะครับคู่เซนเตอร์เป็นมาติปและฟันไดนะครับกองกลางมีเฮนเดอร์สันฟาบินโยเคิร์ติสโจนนะครับกองหน้านะครับน่าจะเป็นโชต้าโรเบโตฟิมิโนแล้วก็ทามิมินามิโนะนะจ๊ะคราวนี้ทาคิน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะมากกว่าแคดดี้กอร์ดอนนะครับก็น่าจะเป็นทีมชุดที่ลิเวอร์พูลพร้อมที่สุดเท่าที่มีนะครับในขณะที่คริสตัลพาเลสนะครับก็ผู้รักษาประตูเป็นแจ็คบัตแลนด์ครับแล้วก็มีโจเอลวอร์ดโยคิมเอนเดอร์เซนมาร์เกฮีเทริกมิเชลครับคอนเนอร์กาลาเกอร์วิลฮิลส์เจฟฟี่ชุปหน้าสามประสานมีไมเคิลโอลิซี่อันเซอร์แอนดูอาร์แล้วครับแล้วก็เอเบริอีเซ่นะครับก็น่าจะเป็นตัวอันตรายที่สุดแล้วนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่า5นัดหลังสุดที่พวกเขาเจอกันเนี่ยนะครับลิเวอร์พูลยิงกระจุยยิงกระจายยิงไม่หวั่นยิงไม่ไหวนะครับสกอร์เนี่ยโอ้โหก็ถ้าใครยังจำไม่ได้คือ 7-0 เมื่อปี 2020 เนาะแต่ว่าซีซั่นที่ผ่านมานะฮะก็จะมี 7-0 2-0 หรือว่าซีซั่นนี้เองเนี่ยในตอนเจอกันในเดือนกันยายนเนี่ยลิเวอร์พูลก็เอาชนะได้ที่แอนฟิลด์ 3-0 เลยด้วยก็เป็นทีมที่ลิเวอร์พูลดูไม่ค่อยหนักใจเวลาเจอเท่าไหร่นะครับก็เกมนี้เนี่ยในส่วนตัวของผมคิดว่าน่าจะเป็นชนะ 3 คะแนนของหงแดงได้นะครับไม่น่าจะยากมากนักแล้วก็ถ้าทำไม่ได้เนี่ยก็บอกลาการลุ้นแชมป์ไปได้เลยนะครับเพราะว่าโอกาสทองมาถึงแล้วคุณคว้าไว้ไม่ได้เนี่ยผมบอกเลยว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะฮะ <laughs> อ่ะส่วนโอกาสที่คุณจะได้ลุ้นนะครับเหมือนกับลิเวอร์พูลเนี่ยผมก็มีมาฝากเหมือนกันนะกับโอกาสลุ้นชิง 10,000 บาทนะครับเพียงทายผลสกอร์นะครับในช่วงเวลา 5 ทุ่มนะฮะทายได้ถึง 5 ทุ่มวันนี้เลยสนใจแอดไลน์ไปได้เลยที่ @sportpro นะครับชิง 10,000 บาทเพียงให้คุณแอดไลน์แอดนี้แล้วพิมพ์ว่าอยากเข้าร่วมกิจกรรม @sportpro ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับนี่คือทั้งหมดของ SportGuide ก่อนเกมเดี๋ยวผมพ้นจากการกักตัวแล้วคงได้กลับมาเจอหน้าค่าตากันนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ